คืนนี้ คุณกล้าผจญป่ามรณะไปกับโซเปอร์หรือไม่ ดงมรณะที่เต็มไปด้วยปอบเสือสมิงและเงาลึกลับที่รอผู้กล้า เสียงโห่ร้องเย็นเยือกเสียงคำรามของเสือที่ไม่ได้เป็นเพียงสัตว์ ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความตายและความลี้ลับ คุณจะเห็นโซเปอร์ต่อสู้เพื่อความอยู่รอด และเรียนรู้ความลับของแสงและเงาที่ไม่เคยมีใครกล้าพบ ถ้ากล้าพอ อย่าพลาด กดดูวิดีโอจนจบแล้วมาพบกับความสยอง ที่คุณไม่เคยลืม เสียงจักจั่นร้องระงมทั่วทั้งป่า อากาศชื้นและเย็นจัดจนไอหมอกลอยต่ำคลอเคลียพื้นดิน หลวงพี่โตเดินนำหน้าถือไม้เท้าเดินธุดงค์อย่างสงบ ข้างหลังมีโซเปอร์ลูกศิษย์หนุ่มชาวบ้านที่สมัครใจมาร่วมปฏิบัติธรรม แต่คืนนี้ ป่าดูแปลกไป ไม่มีแม้แต่เสียงนก มีเพียงเสียงลมพัดใบไม้แห้งกรอบๆที่ฟังแล้วหนาวสถาน หลวงพี่ ป่านี้เขาเรียกดงมรณะจริงหรือครับ โซเปอร์ถามเสียงสั่นพลางเหลียวมองรอบด้าน หลวงพี่โตพยักหน้าช้าๆ ดงนี้ เคยมีคนหายทั้งหมู่บ้าน ไม่มีใครกล้าเข้ามาอีกเลย เสียงครืดดดดังขึ้นจากด้านหลัง เหมือนมีบางอย่างลากเท้าอยู่บนพื้นดินเปียก โซเปอร์หันกลับทันที แต่ไม่เห็นอะไรนอกจากเงาดำของต้นไม้โยกไหว อย่าหันบ่อย ยิ่งมองยิ่งเห็นของที่ไม่อยากเห็น หลวงพี่โตกล่าวเบาๆแต่แฝงพลังสงบเย็น ทั้งสองเดินต่อไปจนถึงลำธารน้ำขุ่น แสงจันทร์สะท้อนผิวน้ำเป็นสีเทาเข้มเหมือนโลหิต หลวงพี่โตหยุดสวดมนต์เสียงต่ำ ลมรอบตัวพลันเงียบกริบ แม้แต่ใบไม้ก็ไม่ไหวเอน ทันใดนั้น เสียงคำรามต่ำๆดังขึ้นจากในพงหญ้า กันรัน โซเปอร์ชะงัก มือกำไฟฉายแน่น เสียง เสือครับหลวงพี่ แต่หลวงพี่โตไม่ขยับ ท่านยกสายตาขึ้นมองไปในความมืดข้างหน้า เงาหนึ่งค่อยๆเดินออกมา ร่างคล้ายเสือแต่ตาเป็นสีแดงฉาน ขนดำมันวาวสะท้อนแสงจันทร์ ปากเต็มไปด้วยเขี้ยวแหลมที่เปื้อนเลือดแห้งกรัง ไม่ใช่เสือธรรมดา นั่นคือเสือสมิง เสียงหลวงพี่โตแผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยพลังแห่งสติ เสือสมิงก้าวเข้ามาช้าๆ กล้ามเนื้อขยับทุกจังหวะพร้อมจะพุ่งเข้าจู่โจม กลิ่นคาวเลือดโชยเข้าจมูก โซเปอร์เริ่มหายใจถี่เหงื่อเย็นไหลทั่วหลังแม้กลางอากาศหนาวจัด แต่ก่อนที่มันจะกระโจน เสียงแปลกๆดังขึ้นจากข้างหลัง เสียงครางต่ำ คล้ายเสียงคนแต่แหบแห้งและบิดเบี้ยว ฮืออออกไปจากป่านี้ โซเปอร์เหลียวกลับไปมอง ร่างซีดๆของหญิงแก่ยืนก้มหน้าอยู่ริมต้นไม้ มือของนางยาวผิดรูป เล็บแหลมยาวเหมือนกรงสัตว์ หลวงพี่โตหลับตา ปอบ ทั้งเสือสมิงและผีปอบ ปรากฏในคืนเดียว ดงมรณะ สมชื่อเสียจริง เสียงสายลมพัดแรงขึ้น ไฟจากตะเกียงวูบวาบราวกับมีใครเป่ามอด เงาทั้งสอง ค่อยๆเดินเข้าหา โซเปอร์ตัวสั่นมือสวดมนต์ไม่เป็นคำ ขณะที่หลวงพี่โตเริ่มสวดบทพาหุง เสียงของท่านก้องสะท้อนทั่วป่ามืด ทันใดนั้น แสงสีทองจากลูกประคำในมือท่านเปล่งออกมา แต่ก่อนที่ความสว่างจะกลืนความมืด เสียงคำรามของเสือสมิงดังลั่นป่า กันรัน แสงสะท้อนเข้าตาของโซเปอร์ และสิ่งที่เขาเห็นในวินาทีนั้น มันไม่ใช่แค่เสือสมิง แต่มันคือบางสิ่งที่อยู่ในร่างของคน เสียงลมหายใจของโซเปอร์ขาดห้วง ดวงตาเบิกกว้างมองภาพตรงหน้าอย่างไม่เชื่อสายตา เงาเสือสมิงที่ยืนอยู่ ค่อยๆแปรเปลี่ยน ขนดำค่อยร่วงหล่นจากร่างทีละเส้น เผยให้เห็นชายคนหนึ่งสวมผ้าขาวม้าขาดรุงริ่งตัวเต็มไปด้วยรอยแผลเป็น เจ้าคือ คน เสียงของหลวงพี่โตเอ่ยขึ้นเบาๆแต่มั่นคง ชายคนนั้นเงยหน้าช้าๆดวงตายังแดงกำดังเพลิงนรก ข้าเคยเป็นคนเสียงนั้นสั่นพร่าราวเสียงสัตว์คำรามในลำคอ แต่ข้าถูกคำสาปของป่า ถูกมันกินวิญญาณ ขณะเขาพูดเสียงเฮือออกจากหญิงแก่ก็ใกล้เข้ามาอีก โซเปอร์หันไปเห็นนางก้มคลาน เล็บยาวจิกพื้นจนดินแหวกเสียงดังกรอบ กรอบ หลวงพี่โตนั่งขัดสมาธิลงกลางดิน เสียงสวดมนต์ดังก้องนะโมตัสสะภะคะวะโต ลมเย็นหวนกลับมาหนักแน่นขึ้นทุกขณะ แต่ในแสงสีทองแห่งมนต์นั้น เงาดำของหญิงแก่กลับไม่ถอย ร่างนางพองโตขึ้นอย่างช้าๆ ผิวซีดกลายเป็นเทาอมดำดวงตาขาวโพลนไร้ตาดำ มันไม่กลัวพระครับหลวงพี่ โซเปอร์ร้องเสียงหลง หลวงพี่โตเปิดตา สายตานิ่งเหมือนสนามที่ไม่ไหวเอน เพราะมันไม่ใช่ผีธรรมดา สิ้นเสียงนั้นเสือสมิงที่กลายเป็นคนก็ส่งเสียงคำรามอีกครั้ง แต่คราวนี้ ร่างของเขาเริ่มสั่นสะท้านอย่างรุนแรง กล้ามเนื้อขยับไปมาอย่างผิดธรรมชาติ เสียงกระดูกดังกรอบ แกรก ดวงตาแดงเริ่มสว่างขึ้นเหมือนคบเพลิงในรัตติกาล ข้าคือ ปอบสมิง วิญญาณสองภพในร่างเดียว เสียงคำรามสะเทือนป่า ต้นไม้สั่นไหวใบไม้ปลิวกระจาย ฝูงอีกาบินหนีแตกตื่น โซเปอร์ทรุดลงกับพื้น มือสั่นจนลูกประคำหลุดจากมือ หลวงพี่ มันกำลังจะเข้ามา หลวงพี่โตหลับตาแน่น สวดนะชาลีดด้วยเสียงเข้มข้นจนพื้นดินสั่นสะเทือน ร่างของปอบสมิงหยุดชะงักกลางอากาศ แต่เพียงชั่ววินาทีเดียว ร่างมันก็หลุดจากอาคมอย่างแรง มันพุ่งเข้าหาหลวงพี่โตด้วยความเร็วเหนือมนุษย์ เล็บแหลมวาบในอากาศ แต่ก่อนจะถึงตัว เสียงระฆังจากลูกประคำดังกริ้งงง แสงสีทองระเบิดออกจากฝ่ามือของหลวงพี่โต ทั้งป่าเหมือนหยุดนิ่ง เวลาหยุดลงชั่วขณะ เสียงร้องโหยหวนของปอบสมิงก้องสะท้อนก้องป่าลึก ไอ้กกก ร่างของมันค่อยๆสลายกลายเป็นเถ้าดำ และในควันนั้น มีเงาอีกเงาหนึ่งปรากฏขึ้น เงานั้น ไม่ใช่คน ไม่ใช่สัตว์ และไม่ใช่วิญญาณ มันคือบางสิ่ง ที่ใหญ่กว่าและเก่ากว่าคำสาปทั้งมวลในป่าดงนี้ หลวงพี่โตลืมตาช้าๆสายตาสงบแต่เสียงท่านแผ่วลง ของจริง ยังไม่ออกมาเลยโซเปอร์ หมอกหนาทึบเริ่มปกคลุมทั่วป่าลึก เสียงจักจั่นเงียบหายราวกับทุกชีวิตในป่ารู้ว่าบางสิ่งกำลังจะตื่น โซเปอร์ยังคงยืนนิ่งตัวแข็งทื่อด้วยความกลัว แม้ร่างของปอบสมิงจะสลายไปแล้วแต่ความเย็นเยือกกลับทวีขึ้นกว่าเดิม หลวงพี่โตหลับตาแน่น มือยังถือประคำที่ส่องแสงริบหรี่เหมือนแสงเทียนที่ใกล้มอดดับ จู่ๆเสียงฝีเท้าเบาๆก็ดังขึ้นจากด้านหลัง ขอบ ขอบ เป็นจังหวะช้าแต่มั่นคงเหมือนมีบางสิ่งขนาดใหญ่กำลังเดินเข้ามา กลิ่นคาวเลือดเจือกลิ่นดินชื้นลอยอบอวล ลมหายใจของโซเปอร์ติดขัด เขาหันไปช้าๆ ในเงาหมอกนั้น มีดวงตาคู่หนึ่งลุกโชนเป็นสีเหลืองอำพัน แสงของมันลอดผ่านหมอกได้อย่างประหลาด มันไม่ใช่สัตว์ธรรมดา แต่ก็ไม่ใช่ผี หลวงพี่ มันคืออะไรครับ เสียงโซเปอร์สั่นราวกับจะร้องไห้ หลวงพี่โตไม่ตอบ ท่านเพียงกำลูกประคำแน่นกว่าเดิม เจ้าแห่งดงนี้ ออกมาแล้ว ทันใดนั้นแสงจันทร์ที่ลอดผ่านยอดไม้ดับวูบลงราวกับมีมือยักย้ายมาปิดไว้ ป่าทั้งป่าตกอยู่ในความมืดสนิท เสียงคำรามต่ำดังก้อง เจ้ารบกวนที่ของข้า เสียงนั้นไม่ได้ดังจากทิศทางใดทิศทางหนึ่ง แต่มันดังขึ้นจากทั่วทุกทิศเหมือนป่าทั้งผืนกำลังพูด ต้นไม้ไหวเอ็นใบไม้ปลิวว่อน เสียงเหมือนโห่ร้องแห้งๆดังขึ้นจากทุกมุม ฮ่า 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 เสียงโห่เราะที่ฟังเหมือนคน แต่ก็ไม่ใช่ โซเปอร์ทรุดลงกับพื้นมือปิดหู หยุด หยุดเถอะ มันอยู่รอบตัวผม หลวงพี่โตเอื้อมมือแตะบ่าศิษย์ เสียงท่านเรียบนิ่งอย่ากลัว ป่ามีชีวิตของมันเองแต่เราอย่าหวั่นไหว แต่ก่อนคำพูดจะจบ พื้นดินใต้เท้าก็สั่นสะเทือนแรงขึ้น เสียงไม้หักดังเปร ตามด้วยเสียงตึงเหมือนของหนักตกลงพื้น เงาดำขนาดมหึมาค่อยๆปรากฏขึ้น ร่างสูงเท่าต้นไม้ใหญ่ ดวงตาเรืองแสงสีทองสองดวง มีเขาโค้งยาวเหมือนวัวป่าและร่างกายปกคลุมด้วยเถาวัลย์แห้งพันรอบตัว วิญญาณเจ้าป่าหลวงพี่โตเอ่ยเสียงเรียบ ผู้เฝ้าขอบเขตระหว่างคนกับธรรมชาติ ดวงตานั้นจ้องหลวงพี่โตเขม็ง เจ้ามาที่นี่เพื่อขับไล่วิญญาณร้าย แต่เจ้าลืมสิ่งหนึ่ง เสียงนั้นต่ำจนพื้นสะเทือน บางที วิญญาณร้ายที่เจ้าว่ามันก็แค่ผู้ถูกสาปโดยคน หลวงพี่โตนิ่ง แววตาเต็มไปด้วยเมตตาแต่ยังไม่คลายระวัง ถ้าเป็นเช่นนั้น อาตมาขอชำระกรรมให้ผู้ทุกข์ไม่ว่าผีหรือคน เจ้าป่าโหระเบาๆ เจ้ามีแสง แต่แสงของเจ้าจะดับในดงของข้าได้หรือไม่ เงาเมื่อเคลื่อนเข้ามา ต้นไม้รอบข้างค่อยๆบิดเบี้ยวเป็นรูปหน้าคน ทุกใบไม้ส่งเสียงครวญคล้ายร้องขอความช่วยเหลือ โซเปอร์เริ่มร้องสวดมนต์เสียงสั่น แต่ทุกคำที่เปล่งออกกลับสะท้อนกลับมาเหมือนมีใครสวดตอบ เสียงนั้นไม่ใช่เสียงคน แต่เป็นเสียงจากใต้ดิน หลวงพี่โตหลับตาสวดพุทธังธรรมังสังฆังเสียงดังก้อง แสงจากประคำเริ่มลุกวาบขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ แสงนั้นไม่ได้ส่องไปข้างหน้า มันสะท้อนกลับเข้าหาท่านเอง เหมือนมีบางสิ่งพยายามดูดพลังแสงกลับไป โซเปอร์ร้องลั่นหลวงพี่ มันดูดแสงกลับไปแล้ว เสียงเจ้าป่าดังก้อง ที่นี่ไม่ต้อนรับแสง แสงของเจ้าจะดับที่นี่ รอบตัวกลายเป็นมืดสนิท เสียงโห่เราะและเสียงคำรามสลับกันดังก้องทั่วทั้งดงมรณะ หลวงพี่โตค่อยๆลืมตา ในดวงตานั้นเริ่มปรากฏเปลวไฟสีทองลุกขึ้นกลางในตา อาตมา จะไม่ถอย เสียงท่านหนักแน่น ตราบใดที่แสงแห่งธรรมยังอยู่ สายหมอกเริ่มหมุนวนรอบตัวหลวงพี่โต ลมพัดแรงขึ้นจนใบไม้ปลิวว่อนเหมือนพายุกลางดง โซเปอร์ยกแขนขึ้นบังหน้า สายตาแทบมองไม่เห็นอะไรนอกจากแสงวูบวาบจากลูกประคำในมือหลวงพี่ เสียงคำรามของเจ้าป่าดังสะท้อนจนพื้นดินสั่นสะเทือน เจ้ากล้าท้าทายข้า ผู้พิทักษ์แห่งดงมรณะ หลวงพี่โตนั่งนิ่งกลางความมืด แสงทองรอบกายเริ่มกระพริบสลับดับ แต่ดวงตาท่านกลับส่องสว่างขึ้นเรื่อยๆ อาตมาไม่มาท้าทาย เสียงของหลวงพี่โตศพ แต่อาตมามาเพื่อคืนสมดุลให้ป่ากับวิญญาณทั้งหลาย ทันใดนั้นเสียงโห่เราะต่ำของเจ้าป่าดังก้องทั่วดง สมดุล ฮ่าฮ่า มนุษย์รู้จักคำนี้ด้วยหรือ เสียงโห่เราะนั้นเปลี่ยนเป็นเสียงกรีดร้องของวิญญาณนับร้อย ใบไม้สั่นเสียงคร่ำครวญลอยมาตามลม ช่วยข้า ปลดปล่อยข้า เสียงนั้นแผ่วแต่แทงลึกเข้าใจกลางสำนึกของโซเปอร์ เขาทรุดลงคุกเข่าปิดหูตัวเองแต่ยังได้ยิน หลวงพี่ เสียงพวกนั้น มันอยู่ในหัวผม หลวงพี่โตเอื้อมมือแตะบ่าศิษย์ พลังเย็นวาบไหลผ่านตัวโซเปอร์ทันที อย่ากลัว สิ่งที่เจ้ารู้สึกคือความทุกข์ของผู้ตาย ไม่ใช่คำสาป เจ้าป่าชูแขนทั้งสองขึ้นเถาวัลย์บนร่างพันกันแน่นจนเกิดเสียงฉึบๆ จากนั้นพื้นดินใต้หลวงพี่โตก็เริ่มแยกออก เปลวไฟสีเขียวผุดขึ้นจากรอยแยกนั้น โซเปอร์ร้องลั่นหลวงพี่ ไฟ มันจะกลืนเราแล้ว แต่หลวงพี่โตยังคงหลับตา สวดต่ออย่างมั่นคง อิติปิโสภควา อ้อนหังสัมมาสัมพุทโธ เสียงสวดนั้นเริ่มก้องสะท้อนเป็นพันเสียง จนแม้แต่เจ้าป่ายังชะงัก เงาของเจ้าป่าหยุดนิ่งกลางพายุ เปลวไฟเขียวเริ่มหดตัว เหมือนถูกพลังบางอย่างขับไล่ หลวงพี่โตเปิดตาช้าๆ แสงจากในตาท่านกลายเป็นสีทองเข้ม เงาสีดำรอบๆเริ่มม้วนตัวหนี แต่ในหมอกนั้น ยังมีบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ เสียงฝีเท้ากรอบ กรอบดังเข้ามาใกล้จากข้างหลังหลวงพี่โต โซเปอร์เหลียวมองแล้วชะงักงัน ร่างหนึ่งก้าวออกมาจากเงามืด เป็นหญิงสาวในชุดขาวเปื้อนโคลน ผมยาวปรกหน้า มือทั้งสองห้อยมีโซ่สนิมพันรอบข้อมือ หลวงพี่ เสียงนั้นเบา แต่เศร้า ช่วยข้าด้วย หลวงพี่โตนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนพูดช้าๆ เจ้าคือผู้ถูกสาปในป่านี้ใช่หรือไม่ หญิงสาวเงยหน้า เผยให้เห็นดวงตาที่เต็มไปด้วยน้ำตา ข้าเคยเป็นลูกสาวพรานป่า บิดาของข้าคือคนที่ฆ่าเสือสมิงตนนั้น เธอกัดฟันน้ำตาไหล ก่อนมันตายมันสาปแช่งให้เลือดของข้าอยู่ในป่าไปชั่วกาล โซเปอร์เบิกตากว้างหมายความว่า หญิงสาวพยักหน้าใช่ วิญญาณข้าผูกพันกับดงนี้ จนกลายเป็นพลังให้เจ้าป่าถือกำเนิด เสียงเจ้าป่าคำรามดังขึ้นอีกครั้ง นางคือส่วนหนึ่งของข้า ใครแตะต้องนาง คือตาย พลังสีดำระเบิดออกมาจากร่างเจ้าป่า ต้นไม้รอบตัวล้มระเนระนาด โซเปอร์กลิ้งไปชนหินจนเลือดซิบ หลวงพี่โตยังคงนั่งนิ่งกลางแรงลม สายตาท่านสงบอย่างน่าประหลาด เจ้าป่า อาตมามิได้ต้องการทำลายเจ้า เสียงของท่านแผ่วลงแต่หนักแน่น แต่อาตมาจะปลดปล่อยนางให้พ้นกรรมที่ผูกไว้กับเจ้า เจ้าป่ากำคำรามไม่มีใคร ปลดพันธนาการแห่งเลือดได้ หลวงพี่โตประสานมือ แสงสีทองสว่างขึ้นทั่วทั้งร่าง เสียงสวดธัมโมสังฆังดังสะท้อนจนหมอกแตกกระจาย เปลวไฟเขียวดับวูบ ท้องฟ้าสว่างขึ้นทันใด หญิงสาวร้องไห้สะอึกสะอื้น ร่างของนางเริ่มโปร่งแสง ข้ากำลังหลุดพ้น ขอบคุณ หลวงพี่ แต่ในขณะที่นางกำลังจางหายไป เงาใหญ่ของเจ้าป่าก็พุ่งเข้ามาด้วยความโกรธสุดขีด โซเปอร์ร้องลั่น ระวังครับหลวงพี่ เงาดำพุ่งชนแสงทอง เสียงระเบิดของพลังสะเทือนป่าทั้งผืน ทุกอย่างสว่างวาบจ้า แล้วทุกสิ่งก็ดับลงในความเงียบ ลมสงบ หมอกหายไป เหลือเพียงเสียงระฆังแผ่วๆลอยมาตามลม แต่เมื่อโซเปอร์ค่อยๆลืมตา สิ่งที่เขาเห็นเบื้องหน้า ไม่ใช่ร่างของหลวงพี่โตอีกต่อไป ลมเย็นวูบหนึ่งพัดผ่าน ใบไม้ปลิวกระจายเหมือนใครสะบัดผ้าคลุมขนาดใหญ่กลางป่า โซเปอร์ยังคงคุกเข่าอยู่บนพื้นดินเปียก หัวใจเต้นแรงจนแทบจะทะลุออกจากอก หลวงพี่ หลวงพี่โต เสียงเรียกของเขาแผ่วจนแทบเป็นกระซิบ แต่ไม่มีเสียงตอบกลับ ไม่มีแม้แต่เงาของหลวงพี่โตอยู่ตรงนั้น มีเพียงผ้าจีวรสีกรักผืนหนึ่งปลิวตกอยู่บนพื้น และลูกประคำที่แตกกระจายเป็นร้อยเม็ด โซเปอร์ยื่นมือไปแตะแต่ทันทีที่นิ้วสัมผัสจีวร แสงสีทองวาบขึ้นมาแผ่วเบา แล้วดับลง ท่าน หายไปไหน เขาพึมพำน้ำตาเริ่มรื้นตา รอบตัวกลับมามืดอีกครั้ง หมอกค่อยๆแผ่เข้ามาเหมือนกำลังห่อหุ้มเขาไว้ แต่แล้วเสียงระฆังเบาๆดังขึ้นจากในหมอก กริ๊ง กริ๊ง ตามด้วยเสียงสวดที่เขาคุ้นเคย เสียงของหลวงพี่โต โซเปอร์ลุกขึ้นยืนหลวงพี่ ผมอยู่ตรงนี้ เสียงสวดไม่ขาดสายแต่กลับดังราวกับมาจากในใจของเขาเอง คำสวดแต่ละบทสั่นสะเทือนเข้าไปในอก เหมือนคลื่นพลังที่ก้องอยู่ภายในจิต ทันใดนั้นหมอกตรงหน้าเริ่มแหวกออก เงาของหลวงพี่โตปรากฏขึ้น แต่ไม่เหมือนเดิม ร่างนั้นเรืองแสงบางเบา จีวรปลิวไหวราวกับอยู่กลางลมที่ไม่มีอยู่จริง ใบหน้าเปี่ยมด้วยความสงบ แต่ดวงตาไม่มีเงาของร่างกายอีกแล้ว หลวงพี่โซเปอร์กระซิบเสียงสั่น ท่าน เป็นผีหรือครับ เงาของหลวงพี่โตยิ้มบางๆ ไม่ใช่ผี แต่อาตมา เหลือเพียงจิตแห่งธรรม โซเปอร์ทรุดลงกราบน้ำตาไหลพราก หลวงพี่ ผมทำอะไรต่อไป เงานั้นก้าวเข้ามาใกล้ แสงรอบตัวส่องสว่างขึ้นอีกครั้ง เจ้ายังไม่จบภารกิจ เจ้าต้องเดินต่อไป เดินต่อ ใช่ ดงนี้ยังไม่สงบ เสียงของหลวงพี่โตเริ่มแผ่วลง เจ้าป่าไม่ได้ตาย มันเพียงหลับไหลในเงาของกรรมเก่า โซเปอร์สั่นศีรษะแต่ผมสู้ไม่ไหว ผมไม่ใช่พระไม่ใช่คนทรง หลวงพี่โตยกมือแตะกลางอกของเขา ทันใดนั้นแสงสีทองพุ่งเข้าใส่ร่างของโซเปอร์ ร่างเขาสั่นสะท้านเหมือนกระแสไฟแล่นผ่าน เสียงหลวงพี่โตดังขึ้นอีกครั้ง อาตมาฝากแสงธรรมไว้กับเจ้า ใช้มันนำทาง จนกว่าจะถึงรุ่งอรุณ แสงนั้นค่อยๆจางหาย เงาของหลวงพี่โตเริ่มเลือนราง ก่อนจะหายไปในหมอกเหลือเพียงเสียงสุดท้าย อย่าเชื่อทุกแสงที่เห็นในป่า บางแสง มันหลอกให้เจ้าหลง เงียบ ทุกอย่างกลับเข้าสู่ความมืดอีกครั้ง โซเปอร์ยืนอยู่คนเดียว ในป่าที่นิ่งจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง เขามองไปยังทิศตะวันออกที่เริ่มมีแสงรำไร แต่แสงนั้นกลับไม่เหมือนแสงอาทิตย์ มันสว่างเกินจริง และเติบโตขึ้น เร็วเกินกว่าจะเป็นแสงธรรมดา เสียงกระซิบดังแว่วมา เจ้าคือผู้สืบทอดแห่งอาคมมรณะ โซเปอร์หันขวับ เงาร่างของใครบางคน ยืนอยู่ในหมอกขาว ในมือถือลูกประคำของหลวงพี่โต เสียงหมอกกระเพื่อมเบาๆเหมือนใครกำลังก้าวเท้าเดินอยู่ในโลกที่ไร้เสียง โซเปอร์ยืนนิ่งดวงตาเบิกกว้างมองเงานั้นที่ถือลูกประคำของหลวงพี่โตอยู่ในมือ ร่างนั้นเดินออกมาช้าๆจากหมอกขาว ผ้าจีวรสีกรักปลิวแผ่วตามแรงลม แต่เมื่อแสงรำไรส่องกระทบหน้า โซเปอร์ถึงกับชะงัก หลวงพี่ โต ใบหน้านั้นเหมือนหลวงพี่โตทุกประการ รอยยิ้มสงบ ดวงตาอ่อนโยน แต่ลึกในเงาตานั้นมีประกายบางอย่างที่เย็นเยียบ อาตมากลับมาแล้ว โซเปอร์ เสียงนั้นนุ่ม แต่แฝงความแปลกประหลาด เหมือนเสียงสวดที่ย้อนกลับด้าน โซเปอร์ถอยหลังหนึ่งก้าว แต่ท่านจากไปแล้ว ผมเห็นกับตา หลวงพี่โต or whoever it was ก้มมองลูกประคำในมือ เม็ดหนึ่งร่วงลงกระทบพื้นติง เสียงนั้นดังก้องเหมือนเสียงระฆังในใจโซเปอร์ ตาย เป็นเพียงทางหนึ่งของการเปลี่ยนรูป รอยยิ้มบนใบหน้าท่านเริ่มบิดเบี้ยวเพียงน้อย อาตมา ได้เห็นสิ่งที่อยู่หลังแสงแล้ว โซเปอร์กลืนน้ำลาย หลังแสง หมายถึงอะไรครับ สิ่งที่เจ้าคิดว่าเป็นธรรม บางทีมันก็แค่เงา ของสิ่งที่เจ้าเรียกว่าดี คำพูดนั้นเย็นเฉียบจนขนลุก เสียงลมพัดพาใบไม้กระซิบเหมือนเสียงหัวเราะของใครสักคน โซเปอร์เริ่มสวดมนต์เบาๆนะโมตัสสะ แต่ทันใดนั้น หลวงพี่โตเงยหน้าดวงตาสีทองเปลี่ยนเป็นสีดำสนิท เสียงต่ำดังออกมาจากในอกของท่าน อย่าสวด แสงนั้นทำให้ข้าปวดแสบปวดร้อน โซเปอร์สะดุ้งสุดตัว ท่านไม่ใช่หลวงพี่โต ร่างนั้นโห่เราะเบาๆ เสียงโห่เราะเหมือนก้องออกมาหลายคนพร้อมกัน อาตมา คือหลวงพี่โต ที่เจ้าปลุกขึ้นมาด้วยแสงของเจ้าเอง เจ้าดึงข้ากลับมา แต่ไม่ใช่เพียงข้าเท่านั้นที่กลับมา รอบตัวเริ่มมีเสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้น ตึง ถึง เสียงจากหลายทิศทาง ในหมอกปรากฏร่างเงาดำคล้ายคน แต่ไม่มีหน้า โซเปอร์หอบหายใจ นี่มัน วิญญาณในป่า ใช่ร่างนั้นตอบพวกมัน คือสิ่งที่ข้าปล่อยไม่ได้ ทุกดวงวิญญาณที่อาตมาช่วยไว้ ผูกติดอยู่กับข้า เสียงทุกเงากระซิบพร้อมกัน พาเรากลับ พาเรากลับสู่แสง โซเปอร์ก้มลงมองลูกประคำเม็ดที่เหลือในมือ มันยังคงเปล่งแสงจางๆ เขากัดฟันแน่น ถ้าอย่างนั้น ผมจะสวดแทนท่าน เขานั่งขัดสมาธิ เริ่มสวดพุทธังธัมมังสังฆัง เสียงสั่นแต่แน่วแน่ แสงจากลูกประคำค่อยๆขยายกว้าง หมอกขาวกลายเป็นทองสว่างทั่วบริเวณ เสียงสวดของโซเปอร์สะท้อนเป็นพันเสียงกลับมา ร่างของหลวงพี่โตที่ยืนอยู่ เริ่มสั่นสะท้าน ผ้าจีวรลุกเป็นไฟสีทอง หยุด เจ้าไม่รู้ว่าเจ้ากำลังเรียกอะไรกลับมา โซเปอร์หลับตาแน่น ผมเชื่อ ว่าสิ่งที่เป็นธรรมไม่ทำร้ายใคร เสียงระเบิดของพลังดังสนั่นป่ามรณะ แสงทองแผ่ไปทั่ว ต้นไม้ทั้งป่าสั่นไหวเหมือนมีชีวิต เสียงร้องของวิญญาณนับร้อยดังก้องจนหูชา เมื่อทุกอย่างสงบลง โซเปอร์ลืมตาช้าๆ รอบตัวเงียบงัน หมอกจางลงจนเห็นผืนป่าที่เงียบสงบ แต่ที่ตรงหน้าเขา หลวงพี่โตหายไป เหลือเพียงเงาบางๆรูปคน ส่องแสงอยู่เหนือพื้นดิน ก่อนจะพูดเสียงสุดท้าย ดีแล้ว โซเปอร์ เจ้าคือผู้สืบทอดแห่งแสงและเงา แล้วเงานั้นก็สลายไปในอากาศ เหลือเพียงลูกประคำหนึ่งเม็ดที่ลอยอยู่กลางอากาศ แล้วหล่นลงในมือเขา โซเปอร์เงยหน้ามองท้องฟ้า แต่เมื่อตะวันขึ้น เขากลับเห็นเงาร่างของหลวงพี่โตเดินอยู่ในแสงเช้า หันกลับมา และยิ้ม ChatGPT เซลมเย็นยามเช้าพัดผ่านกลิ่นหญ้าเปียกชื้น โซเปอร์ยืนนิ่งมือกำลูกประคำแน่น เหงื่อซึมออกมาตามขมับแม้แสงอาทิตย์จะเริ่มส่องอุ่น รอบตัว ป่ากลับเงียบกว่าที่ควรจะเป็น ไม่มีเสียงนกไม่มีเสียงแมลง เพียงเสียงลมหายใจของตัวเองที่ดังสะท้อนอยู่ในหัว เขาเหลือบมองไปข้างหน้า ร่างของหลวงพี่โตในแสงเช้าเมื่อครู่ หายไปแล้ว แต่ตรงจุดที่ท่านยืนเมื่อครู่ กลับปรากฏรอยเท้าพระลึกลงไปในดินชื้น และรอยนั้น มีเลือดซึมขึ้นมาจากพื้นดินทีละหยด โซเปอร์ค่อยๆถอยหลัง เสียงแฉะ แฉะของเท้าที่เหยียบดินเปียกทำให้หัวใจเต้นแรงขึ้น ทันใดนั้น เสียงสวดมนต์ดังขึ้นเบาๆ นะโมตัสสะภะคะวะโต เสียงนั้นเป็นเสียงของหลวงพี่โต แต่ฟังเหมือนสวดอยู่ใต้ดิน โซเปอร์ทรุดลงคุกเข่า แนบหูลงกับพื้นดิน เสียงสวดนั้นชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ และตามมาด้วยเสียงหอบ เสียงกรีดร้อง และเสียงเสือคำรามผสมอยู่ด้วย ไม่จริง เขาพึมพำท่านอยู่ข้างล่างงั้นหรือ จู่ๆพื้นดินตรงหน้าเริ่มสั่น รอยดินแตกเป็นเส้นยาว ควันดำลอยออกมาจากรอยแยก กลิ่นเหม็นไหม้และเลือดเก่ากระแทกจมูกอย่างแรง